สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวสเปคเตาอบ Way U นะคะ ตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า WU-EC20 นะคะ ความจุช่องใส่อาหารมีความจุ 20 ลิตร ไม่ใช่แค่อบอย่างเดียวนะคะ แต่สามารถทอดไร้น้ำมันได้ด้วย ข้อมูลสินค้านะคะ กำลังไฟฟ้า 1,500 วัตต์ 6.82 แอมป์ 220 โวลต์นะคะ มีระบบควบคุมการทำงานทั้งหมด 3 ระบบ ระบบที่ 1 ระบบอุณหภูมิ โดยอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 100 ฟาเรนไฮต์เทียบเท่ากับองศาเซลเซียสนะคะ ได้ประมาณ 40 องศา ส่วนความร้อนสูงสุดอยู่ที่ 450 ฟาเรนไฮต์เทียบกับองศาเซลเซียสได้ประมาณ 230 องศา ระบบที่ 2 ระบบตั้งเวลาในการทำอาหาร สามารถตั้งเวลาได้ตั้งแต่ 1 ถึง 60 นาที มีไอคอนรูปขนมปัง น่ารักน่ารัก 3 ระดับ ขึ้นอยู่กับรูปแบบที่ต้องการ ช่วงก่อน 10 นาที ระบบที่ 3 ระบบเมนูอาหาร โดยระบบนี้จะแบ่งออกมาเป็น 4 แบบ แบบที่ 1 Air Fry ใช้สำหรับทอดภายในเตาอบมีพัดลมช่วยกระจายความร้อนให้ทั่วถึงขณะประกอบอาหาร แบบที่ 2 Broiler สำหรับเมนูย่างโดยใช้ความร้อนจากด้านบน แบบที่ 3 Warm ใช้อุ่นอาหาร แบบที่ 4 Bake เมนูอบโทสต์เมนูปิ้ง แผงหน้าปัดมีไฟแสดงการทำงานของตัวเครื่อง ทำงานต่อเมื่อมีการใช้งาน โครงสร้างเตาอบด้านบนทำจากเหล็กพ่นสีกันสนิมและทนความร้อน ด้านหน้าทำจากสแตนเลสไม่เป็นสนิม ด้านหลังทำจากเหล็กซิงค์ ประตูกระจกทนความร้อนสูง เห็นอาหารชัดเจน ที่จับเป็นพลาสติกทนความร้อน สายปลั๊กขนาด 2 คูณ 0.75 มม. ยาว 110 เซนติเมตร ภายในตัวเครื่องมีระบบเทอร์โมฟิวส์ตัดไฟอัตโนมัติเมื่ออุณหภูมิสูงกว่าที่กำหนด ภายในเตาอบมีถาดทั้งหมด 4 ชั้น ทำหน้าที่แตกต่างกันไป ส่วนที่ 1 ถาดรองน้ำมัน ส่วนที่ 2 ตะแกรงทอดไร้น้ำมัน ส่วนที่ 3 ถาดอบ ส่วนที่ 4 ตะแกรงปิ้งย่าง